มาแล้วเนาะกราบสบายดีสบายดีทุกๆท่านเด้อสบายดีเช้าวันศุกร์เนาะวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน หกหก เนาะท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ขอให้รับโชครับทรัพย์กันตั้งแต่เช้าๆเนาะกับแนวทางนิเคอิหุ้นเนาะพี่น้องเนาะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อท่านใดที่ว่า ลงเข้ามาชมคลิปหวานใจครั้งแรกเนาะบ่ทันได้กดติดตามเนาะก็ฝากกดติดตามไว้นำเนาะ มื้อนี้เราก็จะมารับโชครับทรัพย์กันตั้งแต่เช้าๆขอให้เป็นเช้าที่ดีแล้วก็เป็นเช้าที่พี่น้องมีความสุขเนาะ ก็มื้อนี้ก็เป็น เวลาคือว่าอันเนาะพี่น้องเนาะคือว่าแป๊บๆเดียวเนาะพี่น้องเนาะหมดอาทิตย์แล้วเนาะ <laughs> แป๊บเดียวคือว่าฮอดวันศุกร์แล้วเนาะ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อฝากบ้านมั่งมีหกหกหกไว้กับพี่น้องอีกเช่นเก่าเช่นเคยเด้อเนาะโอนไวจ่ายจริงเนาะแล้วก็รับประกันความปลอดภัยล้านเปอร์เซ็นต์เนาะพี่น้องเนาะสำหรับท่านใดที่ว่า เข้ามาใหม่ๆเนาะ บ่ฮู้ช่องทางจะเข้าไปทางร้านก็คือให้เข้ามาตรงที่หวานใจได้วางไว้ให้เนาะตรงใต้คลิปเนาะตรงคอมเมนต์แล้วก็สิมีเป็นภาษาอังกฤษเนาะบ้านมั่งมีหกหกให้กดเข้าไปที่เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็สิเข้าไปทักไลน์หาแอดมินเด้อเนาะอย่าลืมบอกว่ามาจากห้องของน้องหวานใจเด้อเพื่อเป็นกำลังแห่งใจให้กันเนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามไว้นำเนาะ เข้ามาให้กำลังใจหวานใจเนาะ เข้ามาชมคลิปเอาแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ กำลังใจที่ดีที่สุดของหวานใจก็คือพี่น้องเข้ามาแล้วก็ได้รับโชคลาภนำกันเนาะเพราะว่าสิเป็นทั้งหุ้นทั้งฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เป็น วันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน หกหก เนาะ เมื่อวานนี้ก็ บ่ได้ลงคลิปหุ้นให้เนาะเมื่อวานนี้ก็บ่บ่แน่ใจว่า มีแต่อันนิเคอิ หุ้นที่ปิดหรือว่าจังใดเนาะเมื่อวานหวานใจก็บ่ได้เข้าไปเบิ่งเลยเนาะก็มื้อนี้เราก็ จะมา รับโชครับทรัพย์กันตั้งแต่เช้าๆเลยเด้อ มาเบิ่งแนวทางนิเคอิบวกหุ้นเนาะมื้อนี้หวานใจเฮ็ดได้สี่เนาะมื้อนี้หวานใจให้วิ่งลูดสี่เด้อ นิเคอิหุ้นมื้อนี้หวานใจให้วิ่งลูดสี่เนาะสามารถไปพิจารณาได้เนาะทุกๆหุ้นบ่ว่าสิเป็น วี ไอ พี หรือว่าปกติเนาะคือมัดรวมมาให้ได้ ตัวเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับท่านใดที่ว่ามักในแนวทางของหุ้นเนาะก็ลองไปพิจารณากันได้เด้อเนาะ หวานใจให้วิ่งลูดสี่เนาะก็มีสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด แล้วก็สี่แปดเนาะสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด แล้วก็สี่แปดเนาะท่านใดที่ว่าสายรูดก็วิ่งรูดได้เลยเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าขาดบอจักคู่เนาะว่า คือว่าหมดทุกๆตัวเลย <laughs> ที่แบบใจได้เจาะให้เนาะอันนี้คือเจาะให้ บางตัวเลขเนาะพี่น้องเนาะสำหรับท่านใดที่ว่า สายรูดกะรูดได้เลยเนาะพี่น้องเนาะกะบ่ว่าท่านจะ จิ้มจะเจาะตัวใดก็ขอภาวนาให้มาตัวที่หวานใจได้เฮ็ดออกมาให้เนาะมื้อนี้ขอให้สี่เป็นสี่ที่พี่น้องเข้าไปได้ค่ากับข้าวกันเด้อเนาะท่านใดที่ว่าหาส่ง เนาะร้านที่จะซื้อจะจิ้มบ่มีเนาะให้เข้ามาตรง ที่หวานใจได้วางไว้ให้เนาะบ้านมั่งมีหกหกหกนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะคือทางร้านมีให้บริการทุกๆแนวทางเด้อบ่ว่าสิเป็นทั้ง วี ไอ พี ทั้งปกติเนาะแล้วก็ทั้งฮานอยแล้วก็นอกจาก เนาะที่เป็นแบบว่าเป็น แบบ พิเศษเนาะคือแบบ หวยพิเศษเป็นหยังก็ลองทักเข้าไปสอบถามแอดมินกันได้เลยเนาะว่าอยากซื้ออยากจิ้มในแนวทางใดก็ลองทักเข้าไปสอบถามกันได้เด้อเนาะรับประกันความปลอดภัยล้านเปอร์เซ็นต์เนาะสำหรับท่านใดที่เข้าไปแล้วบ่มีคำว่าผิดหวังเด้อพี่น้องเด้อโอนแท้โอนจริงเนาะบ่มีคำว่า ถึกแล้วบ่ได้เงินบ่มีคำว่าถึกแล้วบ่จ่ายเนาะคือตัดปัญหาเรื่องแบบนี้ไปเลยเนาะก็คือ เข้าไปแล้วก็ให้ได้แบบว่าความปลอดภัยแล้วก็ เนาะโอนแท้โอนจริงเด้อ โอเคเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เด้อเนาะขอให้ทุกๆท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เข้ามาให้กำลังใจน้องหวานใจเนาะจงโชคดีกับแนวทางนิเคอีหุ้นตั้งแต่เช้าๆเด้อขอให้เป็นเช้าที่ดีแล้วก็เป็นเช้าที่พี่น้องเข้ามารับโชครับทรัพย์กันทุกๆท่านเด้อขอให้ทุกๆท่านจงโชคดีแล้วก็ไปพ้อกับหวานใจอีกเนาะกับช่วงของฮานอยเด้อขอให้ท่านโชคดีจ้า